สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน เป็นทาร์ตไข่ Yolk นะคะ ไม่ใช่หยก <laughs> Yolk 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 ของพี่อินสาลินนะคะ เป็นศิลปินในดวงใจของเราเอง โอเค ก็คือวันนี้เนี่ยเราซื้อมาสองรสชาติใช่ไหม เพราะว่าร้านเขามีสองรสชาติ ก็คือมีรส original นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้รสมัทฉะ นี่ อันนี้มัทฉะ กลิ่นหอมมาก คุณนะ ส่วนอันนี้รส original นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมากินรส original กันก่อน ขออนุญาตฉีดมือนิดนึงนะคะ เราซื้อมาแค่อย่างละชิ้นเนาะ เพื่อที่จะเป็นการชิม โอเค กินแบบ หอมมาก หอม คุณแม่ เราอยากจะบอกว่าเราอ่ะบ่นว่าเราอยากกินมานานมาก อยากกินมาก โอ้โห คุณคะ มันน่ากินมาก ชิ้นนี้ราคา ให้ทายราคาเท่าไหร่นะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก พี่พี่เฉลย เก้าสิบห้าบาท นะคะ อู้ น่ากินมากอ่ะ เขาบอกว่า เขาโปรโมทว่าตรงนี้ของเขาว่ากรอบมาก โอเค เราจะลองทำแบบ เราจะลองทำแบบพี่อินที่ทำเงี้ย นี่ มีเสียงกรอบ อือหือ แล้ว แล้ว แล้วมันมีไส้คาราเมลอยู่ข้างล่างด้วยนะ โอ้โห คุณ ชิมแป้งก่อน อืม อือหือ แม่หยิบถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ มันมองไม่เห็น texture คุณซูมเข้ามาในนี้ นี่ โอ้โห ดูดิ ดูซอสคาราเมลดิ มันแบบ มันเป็นน้ำฉ่ำๆตรงเนี้ย เราจะกินยังไงดีให้มันไม่หกอ่ะ เออ นี่ลองอ่ะ อุ้ย น้องคาราเมลหยด เราจะกัดเลยละกัน ขี้เกียจหักแล้ว เดี๋ยวมันจะหยดไปเรื่อยนะคะ เสียดาย อืม อือหือ อืม นี่ทุกคนดู อร่อยมาก มันหอมคาราเมลมากอ่ะ ดูความกรอบ อือหือ โอเค อัดต่อเมื่อกี้โคตรโคตรเลอะเทอะเลยอะ อืม ดูมือดิ โอเค คือแป้งมัน แป้งมันกรอบมาก แป้งมันกรอบมาก แล้วก็หอมกลิ่นคาราเมลสุดๆ
จะกินหมดชิ้นเลยเหรอ ไม่เทสอีกชิ้นหนึ่งก่อนเหรอ
อืมอร่อย
นะ
แต่มันกำลังอร่อยอ่ะ อือหือ แต่จริงๆนะหนึ่งชิ้นมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
ใช่
หนึ่งชิ้นคือจ่อแล้วอะ แม่ wanna taste
อืม
อ้าว
เดี๋ยวแม่จะไปกินชินคันเซ็น
อืมอร่อยมาก
เดี๋ยวกินไม่ไหว
อือหือ อือหือ ดูดิตรงเนี้ย อื้อหือ ความฉ่ำของมันอะทุกคน โอ้ยน้ำน้ำคาราเมลหยุดด้วย ถึงขั้นกินในทิชชู่อ่ะ กลัวเปลือง หยุดกินไม่ได้ว่ะ คงต้องหยุดไว้เท่านี้ก่อน อืมเอาไงดีชีวิต
เราใส่ถุง
หยิบถุงให้หน่อย แม่ดูดิกางเกงหนูเลอะเทอะไปหมดแล้วอะ อึ๊บโอเค เราขอพักน้อง original ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ตอนนี้ถึงตา ถึงตาน้องมัทฉะแล้ว เอาจริงนะ การถ่ายคลิปครั้งนี้คือเห็นแม่มากกว่าหนูอีก อุ๊ยน้อง น้องหกอ่ะ น้องหกเลอะเทอะมากค่ะ โอเค และสิ่งที่เรา excited มากๆนะคะ ก็คือ นี่เอาไว้ในร่องขาเราดีไหม เออ อย่างนี้ อย่างนี้เลิศ สิ่งที่เรา excited ใน Yolk มากๆก็คือตัวมัทฉะนะคะ เพราะว่า มัทฉะของเขาว่ามันดูแบบน่ากินมาก มันเป็นมัทฉะที่สอดไส้โมจิสดข้างในด้วย อู้ดูดิ นี่นะคะ อืม น่ากินมากนะคะทุกคนครับ โอเค เราจะมาหักกันนะคะ อันนี้เราจะ อุ้ย อันนี้เราจะหักเป็นครึ่งหนึ่ง อยากให้คุณแม่ถ่ายให้จังเลย
แป๊บนึงมันก็ติดนะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเรารอก่อน เดี๋ยวเราขอกิน original ต่อก่อนนะคะ อร่อย แต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินหลังจากกินชินคันเซ็นด้วยดีกว่า
อืม
อือหือ อืม struggle กับการถ่ายมากค่ะ โอ้ย เมื่อไหร่เราจะติด
ก็ถือให้
ฮะ
ถือให้
ไม่เอา รอคุณแม่รถติดก่อน ทุกคน อ่ะ เรามารีวิวรสชาติดีกว่า คือรสชาติน่ะ กัดไปคำแรกคือรู้สึกกรอบมาก คือแป้งมันกรอบสุดๆ แล้วพอกัดเข้าไปใช่ไหม เนื้อมันจะแบบนิ่มๆ ก็คือเป็น คือข้างบนน่ะ ก็จะเป็นแบบว่าทาร์ตไข่ เอ้ย เป็น เป็นซอสคัสตาร์ดครีมไข่ที่แบบนิ่มนุ่มมาก <coughs> ส่วนข้างล่างอ่ะ ฉันรู้สึกว่าตัว ตัวไข่ของ original อ่ะ มันไม่ได้พิเศษอะไรมาก แต่มันพิเศษตรงที่มันมีคาราเมลข้างล่าง ซึ่งคาราเมลเขาแบบอร่อยมาก โอเคแม่ อ่ะ ถึงเวลาถือ อ่ะ เราจะมาหักมืดเชีย <laughs> เหนื่อยอ่ะ <laughs> อันนี้เออเปิดหน่อย
อ่ะเปิดไฟ
อืม <laughs> มาผัก ไม่เป็นไรแม่เปิดดีกว่า
นี่นี่อ่ะ
อันนี้นะคะ คือชาเขียว โอ้โห มันกรอบมาก ดูดิ <gasps> ว้าว ทุกคนดู โมจิมันยืดออกมา โอ้โห my god โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ น้ำหยด โอ้ my god อ้าว น่ากินมาก <laughs> อือหือ อืม ผมขออนุญาตกินชิ้นนี้ อืม อือหือ อือหือ คุณแม่ถือไหวไหม มือหนูไม่ว่าง ตายแล้ว ใจก็เธอไปหมดเลยค่ะ แต่ ชาเขียวอร่อยมาก ชาเขียวอร่อยมาก ชอบชาเขียวมาก โห มันอร่อยจริงๆ แล้วโมจิเขานิ่มมากทุกคน โมจินิ่มแบบนิ่มเหมือนละลายไปในปากไปเลยอะแล้วชาเขียวคือกลิ่นแบบหอมอะหอมมาก อือหือ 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 ฆ่าตัวตายด้วยคำนี้เลยอะเมื่อกี้ อืม มันอร่อยมากชาเขียวอะ กลิ่นมันหอมมากชาเขียวเขาอร่อยมากเลยอะ แป้งโมจินุ่มมาก อืมถ้าถ้าชาเขียว the best อะ จริง สำหรับเราเราให้ชาเขียว the best เลยอืมดูดิ เนี่ย ความแบ่งชั้นของโมจิกินไหมชิมคำหนึ่ง อืมอร่อยมาก เราจะกินครึ่งนี้ให้หมดเลยนะคะ อืม
ไส้โมจิไส้อะไร
อื
ชาเขียวเหรอ
ม อืม หมายถึงไส้โมจิเหรอคะ
อ่า โมจิมันมีไส้ไหม
ไม่มีค่ะ
เป็นแป้งเฉยๆเลยเหรอ่ะ
อืม ไม่รู้จักไอ้ผงผงของญี่ของอะไรไหมญี่ปุ่นไหม
ผงอะไร
แม่จำโมจิหยดน้ำได้ปะ มันจะเขาจะมีแถมไอเนี่ยซอสหวานๆกับผงอีกอันหนึ่งอะผงสีเหลืองๆอะ เขาวางผงอันนั้นไว้ด้านล่างสุดแล้วก็โมจิแล้วก็เป็น มัทฉะ
คัสตาร์ด
นี่ เราบอกเลยนะว่าเราให้มัทฉะ the best เลยที่หนึ่งอร่อยมาก มัทฉะอร่อยมาก หืม
ร้อยสามสิบห้าบาทอะ ถ้าไม่อร่อยนี่ไปเผาร้านละ คิวยาวมาก ชั่วโมงหนึ่ง
คิวยาวมาก เราต่อนานมากอะทุกคน อืม อร่อยจริงๆ แต่สภาพเลอะเทอะมากคุณแม่
เอาทิชชู่หน่อยเนี่ย
โอเค เดี๋ยวเราละปิดคลิปเลย บ๊ายบาย ถือว่ารีวิวแล้วนะคะ เราให้ original เนี่ย ทักแปดเก้าจุดแปด เพราะว่ายังไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันว้าวขนาดนั้น แต่ว่ามัทฉะเราให้สิบเต็มสิบเลย อร่อยมาก บ๊ายบาย